สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการต่อสวิตช์ปุ่มกดเข้ากับตัวโมดูลไร้สายแบบ 4 ช่อง โดยโมดูลไร้สายที่ผมจะมาต่อในวันนี้ก็จะเป็นโมดูลไร้สายแบบ 4 ช่อง แล้วก็สามารถควบคุมด้วยแอปพลิเคชัน Ewelink ได้นะครับ โดยวิธีการต่อใช้งานนะครับ ผมก็จะทำการต่อสวิตช์ปุ่มกดบริเวณจุดนี้ ซึ่งตัวโมดูลจะเขียนไว้ว่า COM key 1 key 2 key 3 key 4 ตัว key 1ก็คือจะเป็น delay ตัวที่ 1 key 2เป็น delay ตัวที่ 2 key 3เป็น delay ตัวที่ 3 แล้วก็ key 4เป็น delay ตัวที่ 4 นะครับ ข้อดีของการต่อปุ่มกดแยกก็คือเวลาที่เราเปิดตัวโมดูล หรือว่าควบคุมตัวรีเลย์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน เราสามารถควบคุมผ่านตัวโมดูลได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดี ส่วนวิธีการต่อหรือว่าการประยุกต์ใช้เนี่ยเราก็สามารถต่อร่วมเข้ากับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็ได้นะครับ ในส่วนของจุดนี้ โดยให้เซ็นเซอร์นะครับจ่ายไฟแรงดัน 0 โวลต์เนี่ยเข้ากับตัว key 1พอเราจ่ายแรงดัน 0 โวลต์เนี่ยเข้ากับตัว key 1 key 2 key 4เนี่ยก็จะสามารถสั่งให้ตัวรีเลย์ทำงานได้ ขา COM ตัวนี้จะเป็นขาไฟแรงดัน 0 โวลต์นะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็จะมีสวิตช์ปุ่มกด 4 ตัว แล้วก็ตัวสายไฟสำหรับบัดกรีเข้ากับตัวโมดูล เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันเลยครับ ขั้นตอนแรกผมจะทำการบัดกรีสายไฟเข้ากับตัวโมดูล ตอนนี้ผมก็ทำการบัดกรีตัวสายไฟเข้ากับตัวโมดูลเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการต่อสายไฟเข้ากับตัวโมดูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปผมจะทำการต่อสายไฟเนี่ยเข้ากับตัวบอร์ดทดลอง โดยสายเส้นสีดำด้านขวามือเนี่ยผมจะต่อเข้ากับตัวบอร์ดทดลอง ตัวนี้ก็จะเป็นสาย ground ต่อไปเส้นสีดำนะครับ ผมก็จะต่อเข้ากับสวิตช์ตัวที่ 1 เส้นสีแดงควบคุม delay ตัวที่ 2 ผมก็จะต่อเข้ากับตัวสวิตช์ตัวที่ 2 เส้นสีแดงอีกเส้นหนึ่งนะครับ ผมจะต่อเข้ากับสวิตช์ตัวที่ 3 แล้วก็เส้นสีแดงเส้นสุดท้าย ผมก็จะต่อเข้ากับสวิตช์ตัวที่ 4 ตอนนี้ผมก็ทำการต่อตัวสายไฟ สาย COM ที่เป็นสายกาว แล้วก็สายสวิตช์ที่ควบคุม delay ทั้ง 4 ตัวเข้าไปเรียบร้อยละ ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการต่อสายกาวเนี่ยเข้ากับตัวสวิตช์ทั้ง 4 ตัว ต่อสายกาวเข้ากับสวิตช์ตัวที่ 1 ต่อสายกาวเข้ากับสวิตช์ตัวที่ 2 ต่อเข้ากับสวิตช์ตัวที่ 3 แล้วก็ต่อเข้ากับสวิตช์ตัวที่ 4 ตอนนี้ผมก็ทำการต่อสายไฟทั้งหมดเข้าไปเรียบร้อยละ ต่อไปผมจะทำการจ่ายแรงดันไฟ 5 โวลต์เข้ากับตัวโมดูล ก็ตอนนี้ตัวโมดูลกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิดตัวแอปพลิเคชันบนมือถือมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะลองปิดตัวรีเลย์ทั้งหมดก่อน ตอนนี้ผมก็ทำการปิดตัวรีเลย์หมดแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการทดลองเปิดตัวโมดูลรีเลย์ตัวนี้ด้วยสวิตช์ โดยจะทดลองกดจากสวิตช์ตัวที่ 1 ก่อนนะครับ สวิตช์ตัวที่ 1 ตอนนี้เปิดทำงานแล้ว สวิตช์ตัวที่ 2 สวิตช์ตัวที่ 3 และสวิตช์ตัวที่ 4 ตอนนี้ตัวสวิตช์ที่เราต่อแยกออกมาเนี่ยก็จะสามารถควบคุมตัวโมดูลได้แทนการควบคุมใน App Ewelink แล้วนะครับ แล้วก็สถานะในการควบคุมเนี่ยก็จะโชว์บนหน้า App Ewelink เช่นกัน ต่อไปผมจะเปิดสวิตช์ตัวที่ 1 นะครับ ก็จะเห็นว่าหน้า App Ewelink เนี่ยก็จะแสดงผลว่าตอนนี้ผมเปิดสวิตช์ตัวที่ 1 อยู่ เปิดสวิตช์ตัวที่ 2 3 และ 4 ตัวหน้าแอปก็จะแสดงผลตามสวิตช์ที่เรากดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการสั่งปิดตัวรีเลย์เราก็สามารถสั่งปิดทางสวิตช์ได้เหมือนกัน โดยกดที่สวิตช์อีกครั้งหนึ่ง การใช้งานปุ่มกดนะครับ ก็จะมีวิธีการใช้งานเนี่ยเหมือนกับในแอป Ewelink ทุกอย่างเลย สามารถใช้แทนกันได้หมด แล้วก็ในส่วนของการนำสวิตช์ตรงนี้ไปไว้หน้าตู้ control นะครับ ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายด้วย ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันก็ได้ ก็วิธีการต่อก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถต่อตามผมได้เลย ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อปุ่มกดเข้ากับตัวโมดูลไร้สายแบบ 4 ช่อง ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ